สวัสดีครับ นี่เราอยู่กับเกม Undecember อันนี้เป็นสายนอกกระแสครับ สายนอกกระแสแบบเป็น เออเขาเรียกว่าไฟบรแล้วก็เป็น น้ำแข็งกระแทกนะครับ แบบบุมบัมบุมบัม อันนี้เราจะพามาดูว่าสายนอกกระแสเนี่ย ลงบัตรทองเก้าบวกเก้าไหวไหมแล้วจะเป็นยังไง เฮ้ย ตู้ส้มนี่หว่า ลืมดูเลย ตู้ส้มนี่อะไรอ่ะ มีผลไม้อยู่ในนั้นเหรอ หรือคืออะไรตู้ส้มเนี่ย หุ้ย อาจจะ drop แบบ skill ส้ม กลาง stream อะไรก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ ทุกคนขอกำลังใจหน่อย สายนอกกระแสนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงมันเล่นสนุกแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับ แต่ว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะไม่แบบ damage โอ พี แบบเวอร์วังอะไรเงี้ย แต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่ซีเรียสไม่ติดเรื่องแบบว่า เราต้องเหมือนคนอื่นคนอื่นต้องเหมือนฉันอะไรเงี้ย ถ้าเราหาความสุขให้ตัวเองได้เนี่ย สายนอกกระแสก็เป็นอีกสายหนึ่งเลยที่มีความสุข อย่างเช่นสายใต้ใหม่ สายใต้เก่าอ่ะอย่างเงี้ย อาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้ เอ๊ะมีอะไร drop เปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยตู้ส้ม อันนี้ก็ค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะครับสำหรับบัตรทองเก้าบวกเก้า นี่เก็บมาทำไมคนถามว่าเอ้ยทำไมไม่เก็บเพราะว่าเราเป็นสายตีไม่คีนะครับ ตีไม่คีเนี่ยก็จะไม่มีผลในเรื่องถ้าไม่ตายคีเนี่ย แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง เก็บมาแล้วมันมี buff บนหัว อาจจะเป็น damage ที่แบบว่าเอ้ยทำไมไม่ใช่ดอกเดียวตายเพราะมันเป็น สถานะก็คือเป็นไฟเย็นเป็นไฟนำแล้วก็น้ำแข็งตาม เพราะฉะนั้นมันจะถ้าทีเดียวตายเนี่ยมันจะไม่เห็น เขาเรียกว่า เอ่อ มอนเป็นน้ำแข็ง นี่แล้วจะมียิงถอยหลังด้วย นี่ถือว่าเป็นสายที่น่าสนใจอีกหนึ่งสายนะครับสำหรับคนที่ อยากจะลองเล่นดูก็ ฟาร์มได้สบายเพราะว่า skill น้ำแข็งเนี่ยกระจายแต่ค่อนข้างจะใหญ่มากซะเหลือเกิน ของเราก็จะเน้นไปทางเซต drop ของนะครับ เป็นแหวน drop แล้วก็สร้อยคอ ไม่เน้นแบบเติมตังค์เยอะแบบเน้นดวงอะไรเงี้ย